ฟักดีฟักง่ายอีกแล้วนะครับ ตู้ฟักไข่โอ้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 ออกออกมาพอดีครับผมเพื่อนๆ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เล็กต้นกล้าฟาร์มนะครับมาให้ดูนะครับว่า ตู้ฟักไข่ที่ไม่จำเป็นต้องกลับไข่เลยนะครับมันสามารถฟักได้ดีแล้วก็การที่เราตั้งไข่นะครับการที่ตั้งไข่แล้วเอาด้านแหลมลงนะครับเอาป้านขึ้นเนี่ยตลอดนะครับไม่มีการเอียงไปเอียงมาเนี่ยลูกเป็ดลูกไก่นะครับเขาจะเจาะไข่เนี่ยตรงหัวเลยนะครับผมเนี่ยเขาจะเปิด เปิดเนี่ยมันเปิดฝาขวดเลยอ่าตัวนี้กำลังออกมา อ่าดึงดึงดึงมานะ อ่าออกมาได้แล้วครับผม <laughs> อ่า นั่นออกมาได้แล้วนะครับดูเปลือกไข่แห้งสวยงามนะครับผมสวยงาม ต่อไปก็เป็นเป็ดนะครับต่อไปก็เป็นเป็ด อ่าออกมาสิลูก ปุ๊บเรียบร้อยนะครับผม นี่ไหมครับอ่าให้ดูนะครับ เปลือกไข่แห้งกรอบนะครับดู นี่ครับ เนี่ยเขาเขาจะเปิดจากมุมบนนะครับมุมบนถ้าเกิดว่าเราตั้งเขาไว้ตลอดนะครับแล้วมีการ ให้อุณหภูมิความร้อนความชื้นที่เหมาะสมที่ดีนะครับมันก็จะนั่นคืออุณหภูมิเนี่ยก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า แหละครับผมแล้วก็ส่วนความชื้นนะครับก็คือห้าสิบนะครับห้าสิบถึงหกสิบห้านะครับเปอร์เซ็นต์การฟักไข่มันก็จะดีดีมากนะครับผมดีมากวันนี้ก็ได้มาเยอะเยอะมากๆเลยนะครับผมอันนี้คือผมแบ่งเป็นเป็นสองคลิปนะครับสองคลิปนะครับก็จะเป็นลูกไก่ชุดนี้แหละแต่ว่าถ่ายสองครั้งนะครับผมพูดตรงๆนะครับผมอยากให้ดูคือผมอยากให้มั่นใจนะครับผมอยากให้เพื่อนๆรู้วันนี้ก็วันที่แปดเมษายนนะครับแปดเมษายนอยากให้ดูให้รู้ว่าเนี่ยตู้ฟักไข่มันไม่จำเป็นต้องกลับไข่มันก็ฟักได้ดีผมต้องการที่จะยืนยันข้อนี้นะครับผมให้กับเพื่อนๆรู้นะครับมันอยู่ที่ว่าการที่รักษาอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นที่ดี นะครับผมแล้วก็เรื่องของถ้าเกิดว่าให้ดีนะครับให้ดีเราแยกตู้ฟักกับตู้เกิดได้ก็จะดีมากนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็เดี๋ยวก็จะเอาลงแล้วก็คัดแล้วนะเนี่ยคือมันล้นตู้ผมมันล้นนะครับผม นะครับเดี๋ยวก็จะจัดการอันนี้ก็เอ๊ะ อันนี้อ๋อนี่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 เรากำลังเจาะแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันตรายแล้วเนี่ย นี่เจาะแล้วเจาะแล้วนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้แฟตนะครับโอเคเนี่ยโอ้โอ้ไหนเมื่อกี้ปุ๊บเลย นี่เห็นไหมผมก็จะได้อีกละ เอาวาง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 นะครับเดี๋ยวก็จะได้แล้วก็ได้เพื่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะคัดออกนะครับเพื่อนๆก็เป็นให้ให้ทำความเข้าใจแล้วก็ให้เคลียร์เลยนะครับว่าถ้าเกิดอุณหภูมิความชื้นนะครับเหมาะสมได้ดีมันฟักแน่นอนนะครับผมพวกตาบอดขาเป๋เนี่ยไม่มีแน่นะครับผมอันนี้คือไม่จำเป็นต้องกลับไข่อันนี้คือพูดกันง่ายๆผมเลยว่าผมเชียร์ตู้ฟักไข่ของตัวเองเต็มที่นะครับมันก็เหมือนกับทุกคนแหละครับผมแต่ว่าคือผมจะโชว์ให้ดูเป็นผลงานนะครับเป็นผลงานผมจะไม่พูดนะครับแล้วผมจะทำให้ดูเป็นปัจจุบันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดตามคลิปผมใน YouTube แล้วก็ตอนนี้ผมอัดหนักจัดเต็มใน Facebook นะครับผมให้ยืนยันการันตีได้เลยว่าอันนี้คือผมทำเป็นปัจจุบันไม่ใช่คลิปเก่า ครับไม่ใช่คลิปเก่านะครับมันไม่ไม่ไม่ได้มารีรีคลิปไม่ใช่นะครับผมอันนี้ใหม่สดๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมตั้งใจไว้แล้วว่าผมจะ ถ่ายทำการฟักไข่ของผมไปเรื่อยๆไปตลอดนะครับไปตลอดและไข่ที่มันใหญ่จริงๆนะครับผมเนี่ยไข่ที่มันใหญ่จริงๆที่มันไม่เคยได้นะผมก็ได้แล้วตอนนี้อันนี้อันนี้ก็คือ อ่าอะไรนะโรดไอแลนด์นะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ตัวพันธุ์แท้ใหญ่เป้งเลย นะครับผมอันนี้ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่มันก็สามารถที่จะฟักรวมกันได้นะครับ รวมกันได้ นะครับอันนี้คือเป็นตู้นะครับตู้นี้เนี่ยตอนนี้คือเป็นรุ่นใหม่นะครับมีรุ่นใหม่ใหม่ขึ้นมาอีกคือผมพัฒนาไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับตัวนี้คุมได้ทั้งอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิและความชื้นก็เต็มตัวเปิดตัวแล้วนะครับผมมันเพียงพอแล้วในการที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับตู้นี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมมั่นใจว่าในระดับพวกฝาเหลืองเนี่ยผมสู้ได้ฝาเหลืองมันตั้ง สองพัน กว่าบาทนะครับขนาดห้าสิบฟองนะ ขนาดห้าสิบฟองอันนี้ก็ห้าสิบฟองเหมือนกันนะครับ นะครับผมอันนี้นะครับผมสู้ได้นะครับแน่ๆครับผมผมมั่นใจเพราะว่าตู้มันใหญ่นะครับมันใหญ่มันสูงกว่านะครับมันใหญ่มันสูงกว่า นะครับผมแล้วก็ทำอุณหภูมิความชื้นได้ไม่แตกต่างกันได้ดีกว่าด้วยนะครับน้ำเนี่ยก็คือบอกได้เลยนะครับก็คือ สามถึงห้า วันนะครับถึงเติม นะครับสะดวกสบายกว่านะครับผมเวลาวิธีการกับการกลับไข่ของเขาคือการกระตุ้นเชื้อแหละแต่ผมก็มีวิธีการกระตุ้นเชื้อโดยวิธีการของผมนะครับผมแล้วคราวนี้ไม่จำเป็นต้องเชื่อนี่คือผลงานนะครับตัดสินเอาเองและไล่ดูคลิปผมได้เลยนะครับไล่ดูได้เลยนะครับว่าตู้ฟักไข่ผมเป็นตู้ฟักไข่ที่นะครับฟักให้ดูฟักให้เห็นฟักให้เป็นปัจจุบันนะครับผมถ้าเกิดสนใจก็ทักมาในในเบอร์โทรหรือก็เบอร์ไลน์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ